เริ่มมาในเกมแรกนะครับ ก็น่าจะเจอกับโอเมนนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำอะไร ผมเลยเปิดดูของแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ว่าจะไปตีโอเมนครับ แต่ไม่ก็เลยไม่ตีครับ เลยตี creep แทนครับ โดนโอเมนดึงครับผม ผมเลยไม่ได้สนใจครับ เลยตี creep ต่อครับ ตีตีต่อนะครับ แล้วว่าจะไปตีมังกรครับ แต่มังกรยังไม่เกิดครับ เลยว่าจะตีโอเมนแต่ตีไม่โดนนะครับผม เลยดูของอีกแป๊บนึงนะครับ แล้วตีปูครับ ตีปูต่อนะครับ พอตีไปได้สักพักหนึ่งนะครับผม โอเมนจะมาลาครับแต่ผมได้ปูก่อนนะครับผมเลยไปตีโอเมนครับ ตีว่าจะไล่ครับ แต่ก็ไม่ไล่ดีกว่าครับเลยจะไปตีมังกรน้อยครับ มังกรเกิดแล้วครับ ตีไปนะครับผมทีนี้ครับ ก็ตีไปนะครับ ก็อยู่ภาพก็กระตุกครับเลยเลือกจะไปตีโอเมนที่เห็นอยู่ในพุ่มครับ นะครับ ก็ตีครับโดนโอเมนดึงครับผมตีครับแหลกครับผม ว่าจะไล่แต่ไล่ไม่ทันนะครับ แล้วเลยเปิดดูเน็ตครับ แล้วก็เลือกจะตีมังกรครับ แต่ไม่ไหวครับ เลือดน้อยไม่พอครับแหลกด้วยครับ เลยเลือกจะเอาเลือดหลังป้อมครับผมแล้วก็เจอแบบแหลกมากเลยครับ โคตรแหลกเลยครับผม หายแหลกแล้วครับ ก็เลยคิดจะเดินเช็คเฉยๆครับ แล้วก็ไปพุ่งไปตี creep นะครับผม เดินต่อครับ เช็คดูของครับ ยังไม่ได้รองเท้าเลยครับ ดูของฝั่งตรงข้ามครับ ติวเซียนตายครับ โอเมนตีมังกรเล็กครับ ว่าจะไปล่าแต่ล่าไม่ทันครับเลือกจะตีแต่ก็ตีไม่โดนครับ แขนสั้นครับผม เลยมาตี creep ครับพอ creep อยู่ใกล้กับโอเมนครับผม เลยตีครับ ได้รองเท้าแล้วครับผม นะครับ เดินไปดูพุ่มไม้ครับ ว่าจะไปตี creep เอ้ย ว่าจะไปตีมอนในป่าครับ ตีครับ ตีครับ ตีไปเรื่อยๆครับ ดูของครับ ตีต่อครับ ได้ ulti ครับ เป็นตีปูครับ ว่าจะไปช่วยครับ ครับ แต่เห็นโอเมนนั่นยืนนิ่งอยู่ในป้อมครับเลยตีครับ ตีครับ แต่เลือกที่จะไม่ตีต่อ ตีปูครับหวังเอาจะเอาตังค์ครับผม ครับแขนสั้นครับ ตีครับ ตีต่อแล้วก็ตีต่อครับ ว่าจะเอาต่อครับ แต่อีกี้มาครับ จะหนีครับ แต่ได้โดนโอเมนล็อกครับ เลยว่าจะจัดการกับโอเมนครับ แล้วกด execute ครับ แต่ไม่ตายครับ โอเมน flicker หนีครับ แล้วก็ตัดภาพมันตอนเกิดเลยครับผม เกิดมาแล้วครับ ก็ว่าจะเดินไปทำเลนต่อนะครับ แล้วก็เห็นเพื่อนครับ แต่ภาพมาตอนเห็นเพื่อนกำลังลุมสกรัมอีกี้ครับ เลยกด skill หนึ่งครับ แต่ไม่โดนครับ อีกี้ไปติด stun ครับ เรียมาหิวครับ เลยวิ่งกันไปตามครับ สรุปครับตายครับ แต่อีกี้ก็ตายครับผม ก็เลยเดินมาตี creep ครับ ตี creep นะครับ ตีครับ แต่ปลาหมึกช่วยอยู่ครับ ก็เลยมาเลือกจะมาตีมังกรครับ ตีครับผม ตี ตีครับ ตีอยู่ครับ ตีครับโรมีเดินมาในพุ่มครับ แล้วก็รัดมังกรผมครับ ผมรัดเสร็จปุ๊บผมรู้สึกโมโหครับ เลยมาตี creep ครับ แขนสั้นครับ ตีโอเมนไม่ถึงครับเลยโอเมนเดินมาหาครับ เลยตีครับ ตีครับ skill หนึ่งไม่โดนครับ โอเมนกด skill สองใส่ครับ แล้วกด ulti ใส่ครับผม ตีครับ ตีครับ โอเมนกด ulti ใส่ครับ แล้วก็เดินหนีครับผม ผมไม่รู้จะทำอะไรครับ ผมเลยฟันลมโชว์โอเมนไปครับ แล้วผมว่าจะเดินหนีครับ ครับ เดินหนีต่อครับ ครับ เดินหนีมาตีปูครับ ตีปูครับ ตี ตีต่อครับ โอเมนเดินมาหาครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับ เลยตีปูต่อครับ เอาตังค์ครับ อีกี้มาหาครับ เอ้ย ดิวเซียนมาหาครับ ไม่ใช่อีกี้นะ เลยคิดจะวิ่งหนีครับ ไม่รู้มันคิดอะไรอยู่ครับ ว่าจะโชว์เท่ครับ จะหลบ skill ของดิวเซียนครับ แต่หลบไม่โดนครับ รู้สึกเครียดครับ เลยว่าจะไปยืน warp ครับ warp ไม่เข้าพุ่มด้วยครับ เลยแต่อยู่ๆก็เดินมาเก็บเลือดครับ แล้วก็มาตี creep ครับผม ครับทำเลนครับกดป้อมแตกครับผมดูของไปหนึ่งครับยังไม่ได้ดาบสายฟ้าเลยครับ เลยไปเช็คพุ่มครับเผื่อมีโอเมนอยู่ข้างในครับไปเช็คอีกฝั่งครับก็ไม่เจอครับผม เลยเดินครับว่าจะเดินไปดูมังกรครับผม นะครับแต่อีกี้ได้มังกรไหมครับผมรู้สึกเครียดครับเลยมาตี มอนในป่าครับ หลังจากตีเสร็จครับว่าจะไปเคลียร์ creep ครับ ไปเคลียร์ครับนาตายาตายอีกี้ครับโดนโอเมนหนึ่งครับเลยเลือกที่จะฆ่าโอเมนครับแต่ไปมาไม่อยากครับไม่มีเลือดครับแล้วกดตีครับพอจะตายครับเลยตีครับตีครับตีครับมีเกาะอยู่ครับรู้สึกห้าวครับแต่ก็ไม่รอดตัดภาพมาครับ มาอยู่เลนแล้วครับผม ครับเรียวมาช่วยครับช่วยลา creep ครับผมว่าจะเอาโอเมนครับ เรียวมาก็น่าจะเอาเหมือนกันครับผมเลยมาว่าจะสู้ในพุ่มครับเรียวมาเข้าไปเปิดครับเข้าไปเปิดไม่พอครับผมเลยไปตามครับเรียวมาโดนโอเมนดึงครับผมไม่รู้จะทำอะไรครับเลยยืนให้เป็นกำลังใจครับแล้วก็กดอีโมจิใส่ครับผม เลยว่าจะมาตีป้อมครับตีครับตีครับกลัว creep ตายครับเลยรีบตีครับผมตีเสร็จครับดันตีป้อมเสร็จแล้วครับดูของครับเลือดดาบคีครับผมครับจู่ๆครับอีกกี้มาครับมาด้วยความเร็วแสงครับผมเลยเลือกจะสู้ครับฟันไปครับผมฟันต่อครับกด ulti ใส่ครับอีกกี้น่าจะหลบได้ครับแต่ก็หลบไม่ได้ครับแล้วตีต่อครับตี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  execute ครับ execute ใส่ลมนะ ผมก็งงผมรอดไปได้ไงครับ เลยเดินมา warp ครับว่าจะกลับบ้านครับผม เลยตัดภาพมาตอนอยู่เลนครับมาเคลียร์ creep ครับผมฟันครับฟัน creep ครับ ฟันต่อครับผม จู่ๆครับไปเห็นว่าจะไปตีมอนครับแต่เห็นเพื่อนมี fight กันอยู่ครับเลยพุ่งเข้าไปครับว่าจะไปลาครับแต่ไม่รู้จะตีอะไรครับเลยเดินไปหาลาวิวครับแต่ ulti โดนติวเซียนครับเข้ามาตีครับตีโดนมอทอนครับว่าจะเอาลาวิวต่อแต่ลาวิว execute หนีครับว่าจะตามแต่ไม่ตามครับไม่มี damage ครับเลยมันคิดจะมาตีติวเซียนครับแล้วก็ฆ่าติวเซียนได้ครับผมแต่โดนอีกกี้เก็บงานครับผม ตัดภาพมาตอนเกิดครับเกิดมาครับ อีกกี้กับโอเมนตีป้อมครับป้อมแตกแล้วครับโดนอีกกี้ตีครับเลยไม่รู้จะทำอะไรครับเลยตีโอเมนครับโอ้กดตีใส่โอเมนครับแต่โดนนาริยาลัดครับผมอีกกี้ก็หนีไปแล้วครับผมเลยเลือกจะมาตี มันม่วงครับผม ตัดภาพมาตอนจะมาเอา Dark Slayer ครับช่วยเรียวมาตีครับตีต่อครับตีอยู่ครับ ตีไปเรื่อยๆครับผม ผมเลยพุ่งออกมาครับเลือดจะหมดครับเพราะว่าเพิ่งสังเกตด้วยครับว่าลาวิวกำลังจะมาลัดครับเลยออกมาก่อนครับผมเชื่อว่าเรียวมาน่าจะเอาได้ครับแต่ก็น่าจะเอาไม่ได้ครับ เลยดักในพุ่มครับตีลาวิวครับกด ulti ใส่ครับลาวิว flick หาไปหานี่ครับเลยตีครับตีได้ลาวิวมาครับแต่ก็ตายครับผม ตัดภาพมาตอนกำลังจะมีไฟครับผม เพื่อนมีไฟนะครับเห็นโอเมนเลือดน้อยครับว่าจะเข้าไปลาครับแต่ skill โดน creep ครับผมเตียวเซียนมาครับเลยพุ่งไปครับตีธรรมดาใส่เตียวเซียนครับแต่โดนเรียวมาลาดครับเรียวมาได้ triple kill ครับผม ไม่รู้จะทำอะไรครับ เลื่อนหน้าจอเห็นลาวิวกับมอทอครับ ครับปลาหมึกโดดใส่ creep ครับผมไม่รู้ทำอะไรเลยตี creep ช่วยปลาหมึกครับผม ตีครับตีไปเรื่อยๆครับเรียวมาเดินมาครับ ครับ ผมเลยตีมอนในป่าต่อครับผมลาวิวอยู่ข้างล่างครับ เรียกมากับปลาหมึกกำลังลงไปข้างล่างครับผมเลยมาขอ buff แดงเรียวมานะครับผม สุดท้ายครับเรียวมาตายครับผม ผมเลยเลือกที่จะไปคิดว่าจะไปช่วยปลาหมึกครับ เรียวมาบอกถอยครับ แต่ผมไม่สนครับ ลงไปนะครับผมว่าจะไปครับแต่ติดนะครับ ลงไปครับเจอครับผม เจอมอทอสครับ นะครับ เห็นลาวิวครับจะกด ulti ใส่ครับ แต่กดไม่โดนครับ นะครับพูดมาแล้วกดไม่โดนครับจะเห็นอีกี้ครับเลยเลือกจะใช้ skill ใส่อีกี้ครับอีกี้หนีครับผมไม่รู้ทำอะไรครับตีครับตีครับเลยเลือกจะหนีครับเพราะมีคนหลายคนครับ มีหลายตัวจัดเลยครับผมเลยหนีครับอีกี้อะไรผมมาครับไม่รู้ทำอะไรเลยสวนนะครับผมก็ตายครับผม ตัดภาพมาตอนเกิดครับ เห็นเลื่อนปัดหน้าจอไปเจอมอทอสครับแล้วโอเมนวิ่งไล่ตามครับผมเลยวิ่งจะไปสวนครับแต่ไม่เห็นโอเมนครับเลยเดินหนีครับ เลื่อนหน้าจอไปดูโอเมนครับแต่ก็ไม่เห็นครับเลยเดินไปหาเรียวมาครับ จู่ๆครับเห็นโอเมนครับเลยเลือกจะมาตีครับในพุ่มครับตีเถอะครับตีครับ skill ไม่โดนครับโดนขาด skill ครับโดนกดตีเซอร์ครับแล้วกดตีกลับครับ กดไปครับผมแล้วผมก็ไปหาครับแต่ไม่โดนครับเลยตีครับตี skill ไม่ตายครับผมผมเลยโดนโอเมนจัดการครับผม
Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. No batidão, no batidão, só pura tentação.
Ela desce, ela sobe no baile, pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela sobe no baile, pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe no baile, é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, no bate, razão, no batidão, no batidão, só pura tentação. Ela sobe no baile, pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe no baile, pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração.
Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. No batidão, no batidão, só